ความฝันข้อที่สี่ พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นคนทั้งหลายไม่ใช้โคตัวโตๆที่มีกำลังซึ่งเคยลากเกวียนไปได้เทียมเกวียน กลับพากันใช้โครุ่นที่กำลังฝึกเทียมแทน โครุ่นลากเกวียนไปไม่ไหวก็สลัดแอกหยุดยืนอยู่เฉยๆ ฝันข้อที่สี่นี้จะมีผลเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร แม้ผลของความฝันนี้ก็จะมีในอนาคต ในสมัยของพระราชาผู้มีบุญน้อย ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระองค์จะไม่พระราชทานยศให้แก่อำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิต ฉลาดในราชกิจทั้งปวง แต่พระราชาจะพระราชทานให้แก่คนหนุ่มๆ พวกคนหนุ่มๆไม่ฉลาด ไม่เข้าใจราชประเพณี ไม่สามารถทำราชกิจให้สำเร็จได้ จึงพากันทอดธุระเสีย เป็นเหมือนการที่คนจับโครุ่น มีกำลังน้อยมาเทียมเกวียน เมื่อลากเกวียนไม่ไหวก็ยืนอยู่เฉยๆ เชิญพระองค์ตรัสบอกความฝันข้อที่ห้าเถิด ความฝันข้อที่ห้า พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นม้าตัวหนึ่ง มีปากสองข้าง ฝูงชนพากันให้หญ้าที่ปากทั้งสองข้างของมัน มันกินหญ้าด้วยปากทั้งสองข้างนั้น ความฝันข้อที่ห้าจะมีผลอย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ผลของความฝันนี้จะมีในสมัยของพระราชาที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ในอนาคต พระราชาผู้โง่เขลาจะแต่งตั้งคนโลเลไม่ตั้งอยู่ในธรรมให้ดำรงตำแหน่ง วินิจฉัยคดีความ ผู้วินิจฉัยโง่เขลานั้นไม่สนใจบาปหรือบุญ เมื่อจะให้คำตัดสินก็จะรับสินบนจากคู่คดีทั้งสองฝ่าย เหมือนม้ากินหญ้าจากปากทั้งสอง ไม่มีภัยแก่มหาบพิตรเลย เชิญตรัสบอกความฝันข้อที่หกเถิด ความฝันข้อที่หก พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นมหาชน พากันขัดถูถาดทองคำราคาตั้งแสนกหาปณะ แล้วพากันนำไปให้สุนัขจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่ง กล่าวว่า เชิญท่านปัสสาวะใส่ถาดทองนี้เถิด สุนัขจิ้งจอกแก่นั้นก็ปัสสาวะใส่ถาดทองคำนั้น ฝันข้อนี้จะมีผลเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ผลของความฝันนี้จะมีในอนาคต ในสมัยของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม พระราชาเหล่านั้นทรงรังเกียจบุคคลผู้มีตระกูลสูง ไม่พระราชทานยศให้ แต่พระราชทานให้แก่คนที่มีตระกูลต่ำทราม พวกตระกูลใหญ่ๆจะตกยากมีชีวิตฝืดเคือง จะพากันยกธิดาให้แก่คนที่มีตระกูลต่ำ การอยู่ร่วมกับพวกตระกูลต่ำของธิดาเหล่านั้น ก็เหมือนกับถาดทองรองปัสสาวะสุนัขจิ้งจอก เชิญพระองค์ตรัสเล่าความฝันข้อที่เจ็ดเถิด ความฝันข้อที่เจ็ด พระราชาตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นบุรุษคนหนึ่งฟันเชือกแล้วหย่อนปลายเชือกลงไปตรงใกล้ๆเท้า แม่สุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้เตียงที่เขานั่งจึงกัดกินเชือกนั้น โดยที่บุรุษนั้นไม่รู้เลย ความฝันข้อนี้จะมีผลเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ผลของความฝันนี้จะมีในอนาคต ในกาลข้างหน้าพวกผู้หญิงจะพากันโลเล ลุ่มหลงในผู้ชาย เอาแต่แต่งตัวชอบดื่มสุรา เที่ยวเตร่ไปตามถนนเห็นแก่เงิน ทุศีล มีความประพฤติชั่วช้า แย่งชิงเอาทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความยากลำบาก เอาไปซื้อเหล้าดื่มกับชายชู้ เหมือนสุนัขจิ้งจอกผอมโซที่คอยกินเชือกที่เขาฟั่นหย่อนลงไปไว้ใกล้ๆเท้า เชิญพระองค์ตรัสเล่าความฝันข้อที่แปดเถิด